ถ้าตอบแบบตรงๆก็คือหนูก็รู้เพราะพ่อเคยบอกค่ะว่าเขาอยากไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้พูดปลอบหรืออะไรหนูแค่พูดว่าแบบ ถ้าเรา สมมุติว่าถ้าเราจะตายอะค่ะ คนเราไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ย คิดทบทวนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วเขาบอกพอเราพูดอย่างนี้เขาบอกแล้วเขาบอกยังไง
เขาก็คิดได้เขาคิดตามเพราะว่าคนมนุษย์คนเราอะค่ะคือเราจะตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เออ
ต่อให้เราฆ่าตัวตายไม่ตายก็ทรมานมันก็เป็นบาปให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยครับ
หนูว่าเราต้องใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็โชคชะตามันคงกำหนดมาแล้ว
เรียนเชิญ
แต่
ใช่
เลยนะครับ
ว่าในความเป็นลูกอ่ะตอนที่ได้ยินเขาพูดคำนั้นว่าแบบ
ตกใจไหม
เขาอยาก
หนูเข้าใจเพราะว่ามนุษย์ทุกคนมัน
ขอคุณไปต่อด้วยครับ
ก็ต้องเคยมี moment แบบอยากตายอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติค่ะหนูก็เข้าใจพ่อแต่เราก็ทำหน้าที่ตรงนั้นก็คือก็แค่อธิบายเขาว่าการตายมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายค่ะ
ดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปีนะครับ เชิญครับ
แต่ว่าเบสเข้มแข็งมากเลยนะถ้าสำหรับพี่อะว่าแบบเฮ้ยพอเจอสถานการณ์เราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่าเฮ้ยแบบ ชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
หนูก็แค่มองตามความเป็นจริงบางคนอาจจะมองว่าง่ายก็ได้แต่สำหรับหนูอะคือถ้าแบบเราฆ่าแล้วเราไม่ตายอย่างเงี้ยมันก็ทรมาน
กราบเลยนะเรียบร้อยครับ
เออใช
ตอนนี้เรียกว่าเรากับคุณพ่อความสัมพันธ์เป็นแบบ
่ ตอนนี้พ่อก็ happy ค่ะอยู่ขอนแก่น
อ่า
ใช่ค่ะเขาก็แบบอยู่กับเพื่อนๆเขาที่ขอนแก่นถ้าเกิดว่ามีงานที่กรุงเทพก็ถึงขึ้นมา ก็คุยกับพ่อตลอดค่ะ
บ่อยบ่อยแค่ไหนเบสที่แบบพ่อจะกลับมาที่กรุงเทพเลย
มันแล้วแต่งานเลยถ้ามีงานถึงขึ้นมาถ้าไม่มีก็แทบจะอยู่ขอนแก่นตลอด
อยู่กับถาวรเลยไหมคะ
ไม่ถาวรค่ะคือเขาก็มีคุณย่าก็เหมือนอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยที่บ้านคือที่นู่นมีบ้านอยู่แล้วที่ขอนแก่นก็อยู่บ้านที่ขอนแก่นแล้วก็ถ้ามีธุระหรือมีอะไรก็ค่อยบินมากรุงเทพก็บินไปๆมา
คือเขาบอกว่าการอยู่ขอนแก่นทำให้เขาสบายใจขึ้นหรือว่ายังไงเบส
ๆหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะสบายใจก็ได้ค่ะเพราะว่าต่างจังหวัดมันสบายตาสบายใจอยู่แล้ว
ตอนนี้ตัวเบสเองห่วงอะไรคุณพ่อไหมคะ
ห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่าอยากให้ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
และนี่คือ Rising Female of the Year
ค่ะเพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว
เน้นมองกลางหน่อย โซเชียลให้เขาเล่นไหมอ่ะ
เขาเล่นของเขาเอง
ยินดีด้วยครับ
อ่า
ต่อเลยนะครับกับรางวัลดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปี Rising Male of the Year ครับ
เน้นมองกลางหน่อยลูก แล้วข่าว ต่างๆในโซเชียล มันก็ยังคงอยู่เหมือนกันอ่ะเบสจะบอกเขายังไงให้แบบว่าไม่อย่าไปคิดมาก
และผู้ที่เข้ารอบนะฮะเข้าชิงมีดัง
อ๋อ
นะ
ต่อไปนี้ครับ
หนูว่าตรงนั้นเขาคงถ้าเกิดว่า
ท่านแรกได้แก่คุณเจมีไนน์นรวิทย์ทิติเจริญรักษ์
หนูเดานะหนูไม่เคยถามแต่หนูว่าเขาคงแบบปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วแต่ถ้าเกิดคนยังคอมเมนต์อยู่มันก็ห้ามไม่ได้
คุณพาเวลนเรศเพาะเผ่าพันธุ์
เมื่อกี้
คุณเจมส์สุภมงคลวงศ์วิสุทธิ์
แต่ว่า เรื่องของเบสใช่ไหมอยากรู้ว่าความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
คุณวิลเลียมจักรพัฒน์แก้วพันพงศ์
หนูก็ไม่ได้แบบ
คุณอองรีออสการ์เอ็ดเวิร์ดวัดแรงเกต
เศร้าหรือว่าอะไรเลยอะก็คือแบบเขาขอโทษก็แบบบอกว่าไม่เป็นไรอะไร
คุณแพทผาประแดงจงกลรัตนาพรครับ
ในฐานะที่เบสเป็นแบบหัวหน้าครอบครัว
และทุกท่าน
ค่ะ
พอตอนนี้เราต้องดูแลครอบครัวเราอย่าง
ครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปี Rising Male of the Year
หนูก็ดูแลมาปกติหนูดูแลครอบครัวมาตั้งแต่หนูอายุ 18ค่ะ มันค่อนข้างนานแล้วมัน
ได้แก
balance ได้แล้วค่ะ
่
ก็คือ
ขอแสดงความยินดีกับ
แล้วเรื่องของความรู้สึกคนในครอบครัว
เจมีไนน์นรวิท
จริงๆ ริงหนูอ่ะไม่ค่อยดึงดราม่าเท่าไหร่เราก็จะไม่รู้ว่าคนในครอบครัวคิดอะไรยังไง
ยินดีด้วย
ใช่ค่ะ
แต่เรามีบอกไหมบอกแม่บอกน้องบอกพ่อว่าเออโอเคไอ้ช่วงเวลาที่มันผ่านมาที่มันเจออะไรอย่างเงี้ย
นะครับ แม้วันนี้เจ้าตัวจะไม่ได้มานะครับ ก็ได้รับไปถึง2 รางวัลแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ก็คุยก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกครั้งซึ่งมันก็ผ่านไปจริงๆเพราะตอนนี้มันก็ผ่านไปแล้ว
มีคลิปมาฝากด้วยครับเชิญรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
แปลว่า ถ้าสำหรับเบสเบสรู้สึกว่าตอนเนี้ยครอบครัวเราโอเคมาก
สวัสดีครับผมเจมีไนน์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัล Rising Male of the Year นะครับดาวรุ่งชายมาแห่ง
โอเคค่ะตอนนี้หนูก็ happy นะไม่ได้มีเรื่องเครียดเลยค่ะ
แล้ว
ปีนะครับ
หลังจากที่อัดรายการเสร็จเนี้ยได้มีการคุยกันรอบๆไหมแบบว่าคุณพ่อมี
เขินว่ะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับรางวัลนี้ผม
พูดอะไรเกี่ยวกับตัวหนูไหมเพราะว่าพ่อก็เป็นห่วงหนูเหมือนกัน
เพิ่งรู้ว่าเป็นรางวัลที่ทุกคนโหวตกันมาด้วยนะครับก็
ค่ะ
ในเรื่องการที่หนูต้องแบกรับทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องข่าวของคุณอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยนอกรอบอะไรกันไหม
ขอบคุณทุกคนมากๆที่เห็นว่าผมมีศักยภาพหรือว่ามีอะไรที่จะสามารถเป็นดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีได้นะครับ
ไม่ค่อยได้คุยคือครอบครัวหนูจะไม่ได้เป็นครอบครัวที่แบบมานั่งตั้งโต๊ะคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็หวังว่าจะมาแรงอย่างนี้ไปทุกๆปีนะครับแล้วก็
ก็ ไม่มีก็ส่วนใหญ่ก็คือ
ผมก็จะทำผลงานดีๆให้ทุกคนมา
บอกกันอัปเดตกันว่าแต่ละวันทำอะไรแค่นั้นเลยค่ะ
ติดตามกันเรื่อยๆเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับปีนี้ครับ
ครับแล้วตอนนั้นเบสตกใจไหมที่เห็นคุณพ่ออยู่ดีก็เสียน้ำตาออกมาเพราะว่านานๆที
ครับ
ยินดีด้วยกับเจมีไนน์ครับ
จะไม่ค่อยเห็น
นั่นน่ะ
ไม่ค่อยเออ
เอาละฮะ
ในรายการเหรอคะ
ใช่ใช่
ก็เข้าใจได้คือหนูรู้ว่าเขาเครียดหนู
ตอนนี้เราเข้าสู่ part ที่ 3 แล้วนะครับที่
เออ
รู้
กับการประกาศรางวัลของเรานะฮะก่อนที่เราจะไปกันต่อ
ปัญหาเนี้ยหนูรู้มาตลอดแต่ว่า ทุกๆเรื่องอะค่ะเราต้องเผชิญหน้ากับมันอะไรอย่างเงี้ยการตายไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะขอพักสักครู่หนึ่งก่อนที่จะไปกันต่อนะฮะมีหนุ่มๆที่เขาจะมาร้องเพลงเพราะๆให้เราทุกคนได้ฟังกันนะฮะ
ปัญหาเราต้องแก้ ในเรื่องตรง การอยากตายหรืออะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตา
นั่นก็คือ PROXIE นั่นเองฮะ
แต่เขาได้มีขอโทษหนูอะไรไหมที่ทำให้หนูลำบากใจสำหรับหนูบอกเองว่าหนูไม่ได้ลำบากใจอะไรเลยกับเรื่องนี้ที่
ก่อนที่จะไปเจอกับ PROXIE นะครับ ขอประกาศหนึ่งรางวัลนะครับ
เขา ส่วนใหญ่เขาจะขอโทษเรื่องแบบว่าใช้หนี้มากกว่า
หรอ
และรางวัล
ใช่
เออแล้วตอนนี้
ต่อไปก็คือรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีครับ
ปัญหาในครอบครัวมันค่อยๆเคลียร์ไปทีละ step แล้วมันยังเหลืออะไรบ้างไหมเบส
และผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่
ครอบครัวตอนนี้ปกติค่ะราบรื่นตอนนี้ก็คือแบบน้องชายก็จะเปิดเทอม
โชกุน PROXIE ครับ
แม่ก็ตามเราที่งานเราก็มีงานทำมันก็ปกติราบรื่น
คุณอัครวินศรีชัยชนะนะครับ
ครับขออีกประเด็นหนึ่งหลายๆคนเชียร์กับความสัมพันธ์พี่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สรุปยังไงครับคุณเบส
ขอเชิญโชกุนขึ้นมารับรางวัลก่อนครับ โชกุน
เพื่อนกัน
อ๋อ
เออ
นะ
เชิญฮะ
แบบคิวเทโอป้าเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ
เพื่อนแท้มาก
ตกใจ หรือว่าคนอยากให้หนูมีแฟน
ก็ไม่ต้องคนอยากหรอกหนูก็อยากมีแฟนอะ
และนี่คือรางวัล
เออ
แต่คุณบิ๊กไม่คือไม่ใช่สเปคหนูเลยเหรอ
หนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีนะครับ
เพื่อนค่ะ
แต่เบสสัญญาว่า
เออ
ดีใจด้วยฮะ
อะไรนะ จะไม่ประกาศว่ามีแฟนจนกว่า จะ
จะลืมแล้ว
จะแต่งงาน
เออ
ใช่จะไม่เปิดตัวจนกว่าจะแต่งงาน
จะแล้ว ว้าว
อ้าวทำไมอ่ะทำไมเพราะโดยปกติเบสเป็นคนเปิดเผยมากนะ
เชิญฮะ สักเล็กน้อยครับ
เดี๋ยวเลิกกันอีก
โอ้โห
เออ
สวัสดีครับ
แล้วเบส
ขี้เกียจ
เดี๋ยวเป็น
ไม่กลัว
PROXIE นะ
ข่าว
ไม่
ครับผม
อีก
กลัวแบบว่าหนุ่มๆที่อยากจะมาจีบหนูอ่ะเขาจะรอคอยไม่ได้หรออะไรเงี้ยเขาจะไม่กล้ามาทำคะแนนหรอแล้วเพราะหนูประกาศไปอย่างเงี้ย
ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง KAZZ มากๆนะครับผมที่ให้เกียรติคุณได้เป็นรายชื่อหนึ่งรายชื่อผู้เข้าชิงหนุ่มหนุ่มสาววัยใส
หนูว่าแบบคบกันจริงๆหนูเป็นคนที่ชิลมากค่ะถ้าคบกับหนูคือหนูสามารถทำตัวปกติได้นะหนูไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากจริงๆที่ ได้รับรางวัลนี้
เฮ้ยอย่าลงนะ
เออ
อย่าเดี๋ยวคนเห็นใส่หมวกใส่แว่น
ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆคือ
อ๋
เอ้ย
ความช่วย
อ
ฉันเบสท์ คำสิงห์ไม่มีหนูว่าปกติแต่แค่อาจจะไม่ได้แบบ
เพราะว่า คือแบบ รับรู้ตลอดเลยว่าทุกคนอดหลับอดนอนกันมากแค่ไหนในการที่ช่วยกันโหวตให้กับผมครับผมก็เพราะว่ามีแรงโหวตแรงส่องเสมอ
บอก สื่อหรือว่าอัพรูปลงอะไรอย่างเงี้ยก็คบกันแบบราบรื่นส่วนตัวดีกว่าแล้ววันหนึ่งถ้าแบบมันใช่มันถึงจุดที่แบบแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่อยเปิดเพราะว่า
ผมก็เลยได้เป็นวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่อดหลับอดนอนเพื่อคุณมาเสมอครับผมคือวันนี้ทุกคนเติมเต็มมากๆแล้วก็พวกผมเอง
จุดเป็นแฟนกันนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้เราอาจจะเลิกกันก็ได้ซึ่งหนูไม่อยากแบบมีข่าวอีก
เออ
ขอโทษนะเบสเพราะว่า
คุณตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
ที่ผ่านมามัน
คุณเชื่อว่ารางวัลหนุ่ม
มันยังมันทำให้
มันทำให้
สาววัยใส
เราต้องแบบ
มันเตือนสติเราใช่ไหมมันถึงเราทำให้เรา
มันเป็นรางวัลที่ เป็นตัวแทนของคน
ความรักที่ผ่าน
เป็นตอนเนี้ย
ที่
มามันทำให้
คือมันก็ต้องเตือนแหละเพราะว่า
ครับผมเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนอยากให้
ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างฉ่ำ
ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ช้
ค่อนข้างจะแบบ
และนี่คือหนุ่มวัยใสมาแห่งปีครับโชกุน PROXIE ครับ
เวอร์วัง เราก็ต้องเอามาเรียนรู้ค่ะว่า แบบต่อไปเราก็จะไม่มีแล้วจะเบาๆค่ะ
เดี๋ยวให้ทุกคนลงไปเตรียมตัวนะฮะเพราะว่าช่วงต่อไปนี้นะฮะ
แต่สวยๆอย่างเบสไม่มีหนุ่มเข้ามาคุยเลยเหรอ
มีเรื่อยๆ
อาแสดงว่าก็ยังศึกษาเหรอ
จะเป็นโชว์ของห่นุ่มๆ PROXIE เลยทุกคนพร้อมไหมฮะพร้อมไหม
อะไรนะคะ
มีเรื่อยๆก็คือยังพูดคุยกันอยู่
เสียงยังดีอยู่ไหมฮะ
ไม่รีบค่ะ หนูว่าหนูอายุปีนี้หนูอายุ 24มันยังสามารถไปได้อีกอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรายังมีโอกาสได้เจอคนอื่นอีกหรือว่าใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยมันยังตัดสินไม่ได้ก็ไป
ต้องบอกว่าการประกาศรางวัล Kazz Award 2024 นะฮะเดิน ทางครึ่งทางเท่านั้นนะฮะ รางวัลก็จะอยู่ไปถึงตีสองนะฮะ
เรื่อยๆ
เรื่อย
เรื่อยๆนี่ในหรือนอกจ๊ะ
ใครแล้วฮะ ใครแล้วฮะ
ๆอุ๊ย
หมายถึงว่าพี่ไม่ได้เจาะจงว่าใครแต่ว่าพี่แบบว่าที่มีคุยอ่ะมันมีทั้งใน
ตอนนี้พิธีกรเบลอไปหมดแล้วนะฮะให้ครึ่งทางเองนะฮะแต่ทุกคนพร้อม
ไม่
หรือนอก
ใช่ไหมครับพร้อม
บอก
ไม่บอก
ไหม
ไม่หรอก
เป็นไฮโซไหมคะ
พร้อมไหมขอฟังเสียงฝั่งซ้ายปีกซ้ายหน่อยได้
เอาแหละ
ไม่บอก
ไหมฮะปีกซ้าย
หล่อไหมคะหล่อไหม
พูดได้ยังพูดได้ยัง
เฮ้ยเรื่องหล่อมันแน่นอนอยู่แล้ว
ต้องสวยแค่ไหนจะได้มีคนคุยเยอะๆแบบ
ยังแรงดีไม่มีตก
อันนี้ถาม
<laughs>
อันนี้ตัดพ้อ
แล้ว
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ